เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้เราจะมาเปิดรายละเอียดนโยบายเพื่อไทยสำหรับเกษตรและการประมงนะคะ ปัจจุบันประชากรกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในภาคการเกษตร แต่มีรายได้เพียงประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เป็นผลลัพธ์จากการแก้ปัญหาในภาคเกษตรไม่ถูกจุด จึงทำให้เกษตรกรไทยอยู่ในวงเวียนวัฏจักรของความยากจนนะคะ ดังนั้นการเกษตรจะต้องเปลี่ยนวิธีคิดและวิธีการเสียใหม่ ด้วยหลักคิดตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ คือผลิตสิ่งที่ตลาดมีความต้องการ มิใช่เพียงเพราะถนัดคุ้นเคย และก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ โดยพรรคเพื่อไทยยังคงเดินหน้าผลักดันการแก้ไขปัญหาการประมงต่อไปจากความสำเร็จก้าวแรกในการเสนอร่างพรบ โดยพรรคเพื่อไทยมีนโยบายที่พร้อมดำเนินการได้ทันทีนะคะ ทีนี้มาดูนโยบายเพิ่มรายได้พี่น้องเกษตรกร รายได้ของเกษตรกรจะเพิ่มขึ้นเป็น สาม เท่าภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ หากรายได้เฉลี่ย หนึ่งหมื่น บาทต่อไร่ต่อปีเพิ่มเป็น สามหมื่น บาทต่อไร่ต่อปี เพราะทั้งราคาและผลผลิตต่อไร่ที่ต่ำเมื่อเผชิญกับต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นครึ่งหนึ่งของรายรับ จึงทำให้รายได้เหลือไม่พอต่อการชำระหนี้และการยังชีพอย่างมีคุณภาพ พรรคเพื่อไทยจะสร้างระบบยืนยันราคา ทำให้ราคาสินค้าเกษตรดี นำนวัตกรรมการเกษตรมาเพิ่มปริมาณผลผลิต และลดต้นทุนการผลิตรายได้สุทธิของเกษตรกรจะเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดเป็น สาม เท่าของที่เคยได้รับนะคะ โดยพักหนี้เกษตรกร สาม ปีทั้งต้นทั้งดอกทันที เพื่อลดภาระในการทำมาหากินของพี่น้องเกษตรกร มุ่งสร้างรายได้ให้พี่น้องเกษตรกรเพิ่มขึ้น สาม เท่าภายใน สี่ ปี ด้วยหลักตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ สร้างทางเลือกให้กับพี่น้องเกษตรกรเพื่อผลิตสิ่งที่ตลาดต้องการ เปิดตลาดใหม่เพิ่มโอกาสในการส่งออกสินค้าให้เกษตร ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่สร้างความแม่นยำในการเพาะปลูกเพื่อเพิ่มจำนวนและคุณภาพของผลผลิตนะคะ ใช้นวัตกรรมบล็อกเชนเพื่อประกันราคาสินค้าเกษตรล่วงหน้า สร้างความเป็นธรรมให้กับเกษตรกร ด้วยการให้ราคาผลผลิตที่เกษตรกรควรที่จะได้รับ การผ่าตัดภาคเกษตรเริ่มที่การเพิ่ม เพิ่มอุปสงค์และปรับอุปทานภาคการเกษตร นำนวัตกรรมมาสนับสนุนการเพิ่มผลิตภาพ การลดต้นทุน การแปรรูปสู่มูลค่าที่เพิ่มสูงขึ้นตามแนวทาง หก ประการ หนึ่ง ดินนำน้ำดี สอง มีสายพาน สาม ยืนยันราคา สี่ จัดหาแหล่งทุน ห้า หนุนนำนวัตกรรม หก จัดทำกรรมสิทธิ์ที่ดิน มาดูแนวทางปฏิบัติของพืชเกษตรหลักบางชนิดนะคะ ข้าวปรับเปลี่ยนนาหวานสู่นาดำนาหยอด งดเผางดนำฟางออกจากแปลง ใช้จุลินทรีย์คุณภาพสูงเพื่อรักษาธาตุอาหารให้หมุนเวียน ลดต้นทุนค่าปุ๋ยเพิ่มผลผลิตต่อไร่ ยางพาราปรับสูตรและเปลี่ยนวิธีใส่ปุ๋ยเสียใหม่ รักษาโรคเชื้อราที่ต้นยางและฟื้นฟูต้นยางตายนิ่ง หรือกรีดแล้วไม่มีน้ำยางนะคะ ให้กลับมากรีดได้อีก มันสำปะหลังนะคะ ป้องกันและรักษาโรคเชื้อราที่ราก และหัวมันที่อยู่ในดิน และรักษาฟื้นฟูใบที่ถูกคุกคามด้วยโรคไวรัสใบด่าง ทั้งสองโรคทำให้ผลผลิตต่อไร่เฉลี่ยทั้งประเทศสูญหายไปกว่าครึ่ง ลำไยปรับคุณภาพดินให้มีความพร้อมกับการเจริญเติบโตของต้นลำไย สนับสนุนด้วยชีวพันธุ์ที่สามารถเพิ่มทั้งจำนวนทั้งสัดส่วนของผลผลิตลำไยเกรด เอ ข้าวโพดถั่วเหลือง ให้ความสำคัญกับการพัฒนาสายพันธุ์ที่เหมาะสมกับพื้นที่ การใส่ปุ๋ยที่เหมาะสมนะคะ ผสมผสมผสานระหว่างปุ๋ยอนินทรีย์และปุ๋ยอินทรีย์ การพัฒนาอุปกรณ์เก็บเกี่ยวที่เพิ่มความสะดวกและลดการสูญเสีย เพิ่มโอกาสให้กับเกษตรกรมีทางเลือกใหม่ๆ และมีขนาดของความต้องการสินค้าเกษตรชนิดต่างๆมากขึ้น เช่น ส่งเสริมการปลูกพืชอาหารสัตว์ที่มีโปรตีนสูง และคาร์โบไฮเดรตสูง ในจำนวนที่มากขึ้น ซึ่งสามารถทดแทนการนำเข้า มูลค่าปีละกว่า สามแสนล้านบาท เช่นข้าวโพดถั่วเหลืองและหญ้าเลี้ยงสัตว์ ส่งเสริมการปลูกพืชสมุนไพร เพื่อนำไปสู่การแปรรูปและการสกัดสารสำคัญ ซึ่งมีประโยชน์สูง และมีมูลค่าสูง ส่งเสริมการเลี้ยงโค จากปริมาณความต้องการจากต่างประเทศในแถบเอเชียตะวันออกปีละ กว่า หนึ่ง ล้านตัว และไทยในแถบตะวันออกกลางปีละประมาณ สาม ล้านตัว และมีแนวโน้มที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปี รวมทั้งปศุสัตว์อื่นได้แก่แพะ แกะ ไก่งวง และประมงน้ำจืดด้วย ซึ่งย่อมสร้างรายได้ต่อเนื่องไปยังเกษตรกรผู้ปลูกพืชอาหารสัตว์เป็นวงกว้างนะคะ ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีการเกษตรแม่นยำและปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ เพื่อยกระดับการเพิ่มประสิทธิภาพและผลผลิต จนสามารถเปลี่ยนเกษตรดั้งเดิมเป็นเกษตรก้าวหน้า มาดูนโยบายประมงนะคะ พรรคเพื่อไทยยังคงเดินหน้าผลักดันการแก้ไขปัญหาการประมงต่อไป จากความสำเร็จก้าวแรกในการเสนอร่างพรบ หากพรรคเพื่อไทยได้รับการสนับสนุนจากพี่น้องประชาชนให้เป็นรัฐบาล ก็พร้อมที่จะดำเนินการได้ทันทีนะคะ โดยยกเลิกพรกที่เป็นผลพวงรัฐประหารทันที และบังคับใช้พรกฉบับใหม่ที่ร่วมเขียน โดยพี่น้องประชาชนตัวจริง เพราะการบังคับใช้กฎหมายที่ไม่เป็นธรรมทำให้พี่น้องประชาชนต้องสูญเสียอาชีพ เสียรายได้เป็นความเสียหายทางเศรษฐกิจหลายแสนล้านบาท เร่งเจรจาข้อตกลง ไอ ยู ยู ใหม่โดยตรงกับสหภาพยุโรปหรือ อี ยู เพื่อแก้ไขและปรับปรุงข้อตกลง เพื่อแก้ไขและปรับปรุงข้อตกลงนะคะ โดยเคารพบทบัญญัติของกฎหมายทะเล และแผนปฏิบัติการขององค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติ หรือ เอฟ เอ โอ อย่างเป็นธรรมและโปร่งใส หากพรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลจากการสนับสนุนของพี่น้องประชาชน เราก็จะมีความเชื่อถือในเวทีการเมืองโลก ทำให้การเจรจากับต่างชาติไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ปลดล็อกประมงพื้นบ้านขนาดเล็ก ไม่ต้องขออนุญาตไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการขึ้นทะเบียน ให้พี่น้องได้ทำมาหากินอย่างเท่าเทียมจากปัญหาความไม่เป็นธรรมทางกฎหมาย ที่ผ่านมาทำให้ประมงพื้นบ้านขนาดเล็กเหลืออยู่ประมาณ หกแสน ครัวเรือนจาก ยี่สิบสอง จังหวัด ที่มีประมงหล่อเลี้ยงชีวิต พรรคเพื่อไทยจะลดอุปสรรค ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้ประกอบอาชีพอย่างเท่าเทียมอีกครั้ง ฟื้นฟูเศรษฐกิจประมงและทรัพยากรทางทะเลนะคะ ด้วยการกำหนดทิศทางพัฒนาการประมงอย่างยั่งยืนคืนโอกาสเรือประมงพาณิชย์ไทยที่หายไปกว่า ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ และฟื้นศักยภาพทางทะเลไทยที่สูญหายไป เราจะพัฒนาและอนุรักษ์การประมงไทยให้กลับมามั่นคงในระยะยาว นี่คือรายละเอียดนโยบายเพื่อไทยเกษตรและการประมงเบื้องต้นนะคะ